หลังจากตอนที่แล้วเราได้นั่งรถไฟจากกรุงเทพเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยความทุลักทุเล แต่สุดท้ายเราก็พาตัวเองมายังที่พักจนได้ ใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถรับชมได้นะคะ ฝ้ายแปะลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก่อนจะกลับกรุงเทพ ฝ้ายตั้งใจว่าจะเข้าไปเดินเล่นชิลๆในเมืองสักหน่อย น่าแปลกใจนะคะ ทั้งๆที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก แต่ทำไมเราถึงไม่ค่อยได้มาเที่ยวเลย ก่อนที่ฝ้ายจะทำช่องนี้ ฝ้ายมาที่นี่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ยังจำไม่ได้เลยค่ะ ไปค่ะ เราเริ่มออกเดินทางกันดีกว่า เช่นเคยค่ะ เราออกจากที่พักเพื่อไปเดินเล่นที่ถนนปากแพรก ด้วยการโบกรถบัสไปลงสถานีขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี และเดินต่อไปยังถนนปากแพรก ระหว่างทางเราได้แวะสักการะเสาหลักเมืองและชมบรรยากาศรอบๆบริเวณนั้น ถนนปากแพรกตั้งอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรี เป็นย่านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเต็มไปด้วยเสน่ห์ของสถาปัตยกรรมแบบโบราณ โดยเฉพาะอาคารเก่าที่ยังคงรักษาสภาพดั้งเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ จุดเด่นของถนนนี้คือการผสมผสานระหว่างศิลปะสถาปัตยกรรมแบบจีน โปรตุเกส และยุโรป ซึ่งได้รับอิทธิพลจากการติดต่อค้าขาย และการเข้ามาของชาวต่างชาติตั้งแต่สมัยอยุธยา เราเดินมาได้สักพัก ก็แวะเข้าร้านกาแฟนั่งพักให้หายเหนื่อยสักหน่อย ร้านสิทธิสังเป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนถนนปากแพรก ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี ร้านนี้โดดเด่นด้วยอาคารสไตล์โคโลเนียลสีเหลืองอ่อน ซึ่งมีอายุกว่า เก้าสิบ ปี ภายในร้านตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งย้อนยุค สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและน่าหลงใหล เมนูของร้านมีความหลากหลาย ทั้งกาแฟสด ขนมหวาน และเค้กที่มีรสชาติอร่อยและราคาย่อมเยา นอกจากนี้ ร้านยังมีมุมถ่ายภาพสวยๆ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ หายเหนื่อยแล้วก็ไปกันต่อค่ะ เราเดินต่ออีกนิดเดียวเพื่อไปยังสกายวอล์ก สกายวอล์กจังหวัดกาญจนบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และจุดชมวิวใหม่ที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี โดยตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำแควใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควอันมีชื่อเสียงของจังหวัด ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่สูง และมีการออกแบบให้เดินผ่านสะพานกระจกใส ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถชมทัศนียภาพของแม่น้ำ และภูเขาโดยรอบได้อย่างชัดเจนจากมุมสูง ความพิเศษของสกายวอล์กกาญจนบุรี คือทางเดินที่สร้างจากกระจกหนา ซึ่งทำให้ผู้ที่มาเยือนสามารถมองเห็นพื้นเบื้องล่างได้ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนอากาศ ท่ามกลางวิวที่งดงามของแม่น้ำแคว และภูเขาที่ทอดยาวสุดสายตา ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและท้าทาย นอกจากนี้ สกายวอล์กยังเหมาะกับการถ่ายภาพ เนื่องจากมุมมองที่มีทัศนียภาพสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นยามเช้าหรือยามเย็น ที่สกายวอล์กแห่งนี้ยังมีการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและดูแลความปลอดภัยของผู้เข้าชมตลอดเวลา นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ โลกแห่งความเป็นจริงรอเราอยู่ในวันพรุ่งนี้ เราเดินย้อนกลับมาที่สถานีขนส่งเพื่อขึ้นมินิบัสกลับบ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะคะ